จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ทางเราขอแนะนำการคำนวณเดินล่างให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะคะเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งในงวดวันที่ 1 ตุลาคม พ.ศ. 2563 นะคะท่านผู้ชมจ้ะสำหรับวันนี้ทางเราขอลงการคำนวณเดินล่างให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะคะ จ้ะ ร่วมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ การคำนวณเดินล่างในวันนี้นะคะขอแนะนำท่านผู้ชมนะคะสำหรับสูตรเอาหลักแสนนะคะบวกหลักร้อยบน3ขออภัยนะคะเอาหลักแสนบวกหลักร้อยบน2ครั้งบวกหลักหน่วยบน2ครั้งบวกหลักร้อยครั้งที่4บวกหลักหน่วยครั้งที่4บวก1บวก7นะคะ จ้ะทางเราจะคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันต่อนะคะท่านผู้ชม สำหรับการคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จ้ะการคำนวณนะคะหลักแสนได้3 3บวก2ได้5 5บวก2ได้7 7บวก8 15 15บวก8 23 23บวก4นะคะ23บวก4 27ได้เลขเด่น7นะคะ7บวก1นะคะได้8 8บวก7ได้15ได้เลข5จากสำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก53สำหรับการคำนวณเลขเด่นเดินล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข7เลข8และเลข5ผลออก53เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณเดินล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข5นะคะ เลข5ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10ล่างรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดนี้ออก53จ้ะเรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักแสนเลข8 8บวก2ได้10 10บวก2 12 12บวก6 18 18บวก6 24 24บวก4 28 28บวก4 32ได้เลขเด่น2นะคะ2บวก1ได้3 3บวก7นะคะได้10ได้เลข0จ้ะสำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก92การคำนวณเลขเด่นเดินล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข2เลข3และเลข0ผลออก92เพราะฉะนั้นแนวทางเดินล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข2นะคะ เลข2ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างนะคะรางวัลเลขท้าย2ตัวออก92จ้ะเรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักแสนใน5 5บวก3ได้8 8บวก3 11 11บวก1 12 12บวก1 13 13บวก8 21 21บวก9 30 30ได้เลขเด่น0นะคะ0บวก1ได้1 1บวก7นะคะได้8จากสำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก88 การคำนวณเลขเด่นเดินล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข0เลข1และเลข8ผลออก88เพราะฉะนั้นแนวทางเดินล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข8นะคะเลข8เข้ามาเต็มๆนะคะสำหรับรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดนี้ออก8เบิ้ลนะคะ เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักแสนเลข9 9บวก8 17 17บวก8 25 25บวก1 26 26บวก1 27 27บวก7 34 34บวก3 37ได้เลขเด่น7นะคะ7บวก1นะคะได้8 8บวก7นะคะได้15ได้เลข5สำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก98สำหรับการคำนวณเลขเด่นเดินล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข7เลข8และเลข5ผลออก98เพราะฉะนั้นแนวทางเดินล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข8นะคะเลข8ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่าง รางวัลเลขท้าย2ตัวออก98เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักแสนเลข9 9บวก9 18 18บวก9 27 27บวก7 34 34บวก7 41 41บวก3 44 44บวก2 46ได้เลขเด่น6นะคะ6บวก1นะคะได้7 7บวก7นะคะได้14ได้เลข4จากสำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก57สำหรับการคำนวณเลขเด่นเดินล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข6เลข7และเลข4ผลออก57เพราะฉะนั้นแนวทางเดินล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข7นะคะ เลข7ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างนะคะท่านผู้ชม รางวัลเลขท้าย2ตัวออก57นะคะ ตัวเลข7นี้คืองวดวันที่16กันยายนที่ผ่านมานะคะจ้ะเดินล่างเข้าตัวเลขเด่นเลข7สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดวันที่1ตุลาคมพศ2563นะคะท่านผู้ชมจ้ะทางเราจะทำการคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ หลักแสนนะคะเลข2 2บวก0 2ครั้งก็ได้2นะคะ2บวก3ได้5 5บวก3ได้8 8บวก6 14 14บวก3 17 17ได้เลขเด่น7นะคะ7บวก1นะคะได้8 8บวก7ได้15ได้เลขเด่น5นะคะ สำหรับผลออก เรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม สำหรับแนวทางการคำนวณเดินล่างของเราในวันนี้นะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้ตัวเลขเด่นมาแล้วนะคะเลข7เลข8และเลข5นะคะท่านผู้ชมจ้ะแนวทางการคำนวณเดินล่างของเราในวันนี้นะคะคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข7เลข8และเลข5นะคะ เรามารอลุ้นด้วยกันนะคะว่าสำหรับสูตรคำนวณของเรานะคะจะผ่านหรือไม่ในงวดวันที่1ตุลาคมนี้นะคะท่านผู้ชมจะขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ คำเตือนนะคะแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ จ้ะสำหรับการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆนะคะแล้วเราพบกันใหม่ในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะสวัสดีค่ะ